สวัสดีครับปอกับบ่าวยอดอีสานบ้านเฮาครับผม มาเบิ่งบ่อกบ บ่าวเจ้กครับผม มาเบิ่งกลางคืนนะครับเดือนนี้เบิ่ง หลังจากที่ ลูกฮวกสุดนั้นที่เฮาเบิ่งกันครับผมนี่ครับเริ่มใหญ่แล้วครับผม อันนี้ก็ประมาณเกือบ ห้าร้อยตัวอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผมปูน แข็งแรงดีครับ อืม นี่ครับผมมาเล่นไฟกลางคืนครับผม เออ เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกเทื่อนึงนะครับด้วยต้นใหญ่สิเป็นยังไง นี่ครับบ่อนี่ มาแล้วครับผมได้เวลาแล้วครับผม
ทำแล้วครับ
ค่ำๆแล้วครับผม
กูม่วงกูม่วง
โดดบาเจกว่ากูมองครับผม
กูม่วงครับ
ไป คือบ่คือพูด
ทีนี้มันจะบ่อนหลายอยู่เลยนี่ กูตรงไหนกันเอาเท้าเขาพูดหรอไปเอาถุงเนาะ
เออ กบถึกครับผม เอ้ยกบถึกครับกบถึกกบถึกนี่ครับผม
มันจะต่อที่ไหน
พอพันครับพอพันกบบ่ยอดครับผม พูด นี่จะพอพันบุญอันตัวบุญ แม่พันครับผม กระช่างนี้พอพันครับผม
มันถืออะไรบ่กินอยู่ มองได้ ถือมาแค่นี้บ่ บ้า
อ่าเบิ่งบ่เจ๊กยามมองครับผม
กูเลย มาห้อยเลย เอาหอยไปกี่บ่ หอยปะ
น้ำบ่ลึกก็เรียดให้มันลึกเนาะ
หลาย บ่ถือป้าที่สิมันถือ
ถึก ถึกอยู่ เสื้อนี่เป็นยัง
ถือตัวดี
เป็นไงเป็นไงสู้บ่
โอ้ยมันมีดอก รุดแล้วรุดแล้ว
กูกูไว้ดีๆกูไว้ดีมันไล่ไง
ตาเดียวเนาะ ตาเดียวสองตาตาเดียว
อันเดียวเดียวดึงอันเดียวโลด
เอออันเดียวนี่ก็พอละ บ่มีฮีโน่ บ่ถูกเลยว่ะ ของใหม่ยัง โอ้กูได้เอาใหม่นี่ลงมา โอ้ยบ่ถือดอกครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าป้ามันอยู่ทั้งพุ่นหมดพุ่นนั่นบ่มีเลย
ไปเลย พนันมาพนันบ่
บ่ถือครับ ผมว่าบ่ถือพอโตเลย บ่มีเลยเห็นบ่บ่ ผู้ใดมาเหยียบจม มันของ ป้ามันหลากเขามาบ่ ตัวหน่อยเห็นมันถือบ่
อืม นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่
มึงเลือดน่ะบ่
อยู่อยู่
มันคือบ่ดิ้น
ตายแล้วมั้ง
หืม ใต้เรือไปไหนยังมันอยู่ในน่ะ
ว่าติดโดนแล้วเนาะ ปลามันหลากเข้าไปเลย ฝาดไว้ใกล้ได้ไหม เออติดเต็มหือเออหลุดไปหักหักก่อน ออกบ่ได้ โอ้
ไม่ทำไป
สับกิน
บ่ถือกนี่เจอเขานี่
ถืออยู่นั่นละ
มองได
นั่นละมึงอยู่นะ
อืม มันคือหนักว่ะ
เออยังมาถือตัวหนึ่ง
บ่มี มั่วแล้ว
เอามันไม่หลุดวะ
มั่วแล้ว
มันก็หลุดได้วะ
บ่มีนั่น ขาเต็มอยู่นี่ มันรู้จังไดถึงติดมีคืออยู่อย่างเดียวเลย ตัวอีสี่ พูดได้เลยเขาทุกคนละสัน เดี๋ยวช้อนโต๊ะมันมาหุ่น เฮ้ยเขาไปใส่มา อืมป้าบ่เรียนกู ว่าดูมันคือบ่ติดตัวหน่อย
อืมมองสิบสองเส้นจะไปติดถือปลาดุก
ตัวใหญ่เนาะ
ลูกใหญ่ไว้ด้านนั้นเนาะ
นี่เนาะพูดถึงยังบาทอะ
ดึงผักตบออกเสร็จแล้วก็ไปของ ฉีดออกไปไกลแน่ก่อน ใหญ่มันของของแล้วเนาะ
ไปแล้วนี่ บ่ของว่าฟองแล้วล่ะนี่
อย่าบอกมาอย่ามามา
มันโมโมใส่ไว้กูของเขาล่างเต็มอยู่
มาครับกูแล้วแล้วครับผมมาเจ๊ครับต้องขึ้นมึง
บ่ถือบ่โต้ครับ ปลามันหูแล้วครับปลามันหูแล้วไปบ่ได้หรอก
อืมไม่ไฟตัวนี้ดึกออกเนี่ยนี่ มาที่ใส่อีกไหม นี่เอาไม้ไผ่ออกก่อนนี่มาของ ฉีดไปไกล
ไม่ของอยู่ข้างล่างเขาว่า บ่ถือบ่ถือมันหนักแล้ว นั่นบ่ถือบ่โต้
เอาหลุดอีหลีว่ะ
บ่ถือนั่น
ถือมันหลุดเหรอ
ไหน
โอ้สามารถหลุดได้เสย
บ่มีดอก
นี่ครับผม ตัวผู้เลยครับนี่ครับ นี่ ตัวถึก อู้ สองกระสังครับผมเดี๋ยวฝนตกอีกรอบนึงเดี๋ยวขึ้นไปพอใหม่ บ่อตัวเมียบ่อตัวเมียครับผมนี่ บ่อตัวเมียครับผม
เต็มเลยมันเนี่ย เอาขึ้นจากสาไปไหมเลยมีแต่ปลาไปไหมสดๆกับกบเนี่ยแซ่บครับ แซ่บกินหลายครับมาอยู่นี่แหละอยู่มองที่เคยมาอยู่หนองนี่แหละ
นี่
น้องสาหางแค่ทิ้งหนาแหม
หลบอยู่ในผักตบครับผม ไปครับผม ขึ้นก่อนครับมื้อหาแนวกินอีกครับผม ขอบคุณครับไปครับผม